ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมบรรยายในวันนี้จะได้พูดในหัวข้อเรื่อง ครองอะไรจึงมีสุข คำว่าครอง ครองคำนี้ หมายถึงครองรอเรือ ซึ่งแปลว่าดำรงไว้ รักษาไว้ โดยที่แท้จริงแล้วคนทุกคนในโลกนี้ ก็ล้วนแต่ต้องการความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น คนทั้งหลายจึงรักตัวเองยิ่งกว่ารักสิ่งอื่นใด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ความรักเสมอด้วยตนย่อมไม่มี จะเห็นได้ว่าตัวเรานี้เป็นที่รักยิ่งกว่าสมบัติอย่างอื่น ถ้ารู้ว่าตัวเราเป็นที่รักกว่าสิ่งอื่น ก็ควรละเว้นจากความชั่วไม่ทำบาปกรรมอกุศล ตั้งใจทำแต่ความดี และรู้จักรักษาตน การรักษาตนนั้นก็คือการครองตนนั่นเอง คำว่าครองท่านแบ่งออกเป็นสามความหมายด้วยกัน คือหนึ่ง ครองตน คือการรักษาจิตใจของตนให้ดี สอง ครองคน คือการครองใจของคน หรือการเอาชนะใจของผู้อื่นด้วยความดี สาม ครองงาน คือการรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่การงานของตน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ประการที่หนึ่ง ครองตน หมายถึงการรักษาจิตใจของตน เพราะจิตใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จิตมีหน้าที่สั่งให้กายและวาจาทำตามคำสั่ง ถ้าจิตใจเป็นกุศล จิตใจดี ใจที่ดีนั่นเอง ก็จะสั่งกายและวาจาให้ดีไปด้วย จะทำสิ่งใดก็ทำแต่สิ่งที่ดี จะพูดสิ่งใดก็พูดแต่สิ่งที่ดี เพราะกายและวาจาตกอยู่ในอำนาจของใจทั้งนั้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าใจเป็นอกุศล ใจเป็นบาป จิตใจไม่ดี ใจเป็นบาปหรือใจที่ไม่ดีนั้น ก็จะสั่งกายและวาจาให้ไม่ดีไปด้วย จะทำจะพูดก็เป็นไปในทางทุจริต เพราะกายและวาจาตกอยู่ในอำนาจของใจอีกเช่นเดียวกันสำหรับข้อธรรมที่จะรักษาจิตใจของตนให้มั่นคง มีอยู่สองอย่างคือหนึ่งขันติความอดทนอดกลั้น ต่อสิ่งที่มากระทบจิตใจ สอง สัจจะ ความซื่อสัตย์สุจริต เมื่อใจสุจริต กายและวาจาก็สุจริตไปด้วย ประการที่สอง ครองคน หมายถึงการครองใจของคน เอาชนะใจของผู้อื่น คนเราทุกคนมีความต้องการคล้ายๆกัน นั่นก็คือต้องการว่าทำอย่างไร จึงจะให้มีคนมารักเรา เคารพนับถือและบูชา เช่นพ่อแม่ก็มีความต้องการอยากจะให้ลูกเคารพนับถือ ครูบาอาจารย์ก็มีความต้องการให้ศิษย์เชื่อฟังคำสอน ดังนั้นทำอย่างไรจึงจะครองใจคน หรือเอาชนะใจของคนได้ ในทางพระพุทธศาสนาท่านให้ยึดเอาหลักธรรมที่เรียกว่าสังคหวัตถุ ซึ่งแปลว่าสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนอื่น สี่ประการ คือหนึ่งทานการให้แบ่งปัน ทำให้คนที่ได้รับเกิดความรู้สึกประทับใจ สอง ปิยวาจา การพูดวาจาไพเราะอ่อนหวาน สาม อัตถจริยา การทำประโยชน์ให้คนอื่น เช่นช่วยเหลือทั้งกำลังกาย กำลังความคิด และกำลังทรัพย์ สี่ สมานัตตา การวางตนให้เหมาะสมสมควร ประการที่สาม ครองงาน หมายถึงการรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่การงานของตน หลักครองงานในพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัดหลักการครองงานนั้นไว้สี่อย่างด้วยกัน เรียกว่าอิทธิบาทสี่ คือหนึ่งฉันทะความพอใจในงาน เป็นคนรักงาน พอใจในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ สอง วิริยะ การทำงานต้องมีความขยันหมั่นเพียร ทำงานไม่คั่งค้าง ทำงานในหน้าที่ให้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย สาม จิตตะ เอาใจฝักใฝ่ในงานทุกอย่าง ไม่ให้เกิดความท้อแท้ในการทำงาน สี่ วิมังสา หมั่นค้นคว้าพิจารณา คิดค้น แก้ไขปรับปรุงงานในหน้าที่ที่เรารับผิดชอบอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย หลักการครองตน ครองคนและครองงานนี้ เป็นหลักพื้นฐานที่ใครๆก็สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารทุกระดับ การรักษาตนคือการครองตนนั้น ท่านจัดเป็นการรักษาภายใน คือรักษาตัวเราเอง ส่วนการครองคนและการครองงาน ท่านจัดเป็นการรักษาภายนอก ต้องหมั่นรักษาให้ดี อันจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิตของเรา ดังพุทธพจน์ที่ว่า ผู้ใดรักษาตน ภายนอกของผู้นั้นเป็นอันรักษาได้